สวัสดีครับทุกคนผม sweetpea เอง วันนี้เราก็อยู่เกม KingSense นะผม สำหรับวันนี้นะผมจะมาพูดถึง ห้า สิ่งที่คนเล่นใหม่ น่าจะรู้จักไว้ก่อน หรือว่าน่าจะทำความเข้าใจไว้ก่อน ก่อนที่จะมาเล่นเกม KingSense นะครับ และแน่นอนวันนี้เราจะเล่นให้ดู แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดกาชาให้ดูด้วยนะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราเข้าไปคุยกันก่อนดีกว่านะ เพราะว่า ห้า ข้อเนี่ยมันน่าจะยาว แล้วก็เดี๋ยวกลัวเสียเวลากันสำหรับตัว KingSense นะข้อแรกที่ผมอยากจะพูดถึงเลยสำหรับคนเล่นใหม่ที่จะเข้ามาเล่นน่ะก็คือเราต้องรู้จักตัวเกมก่อนนะว่าเกมมันเป็นเกมยังไงแนวอะไรนะครับสำหรับ KingSense เนี่ยจะเป็นเกมต้องเรียกได้ว่าเป็นตัวรูปแบบของ Turn Based Strategy นะครับหรือว่าเป็นเกมวางแผนเป็น turn ๆไปเป็นตาๆไปนะครับแต่ตัวเกมเนี่ยจะมีความเป็น อาร์ พี จี แล้วก็กาชาเข้ามาผสมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นของเรามันจะไม่ได้เป็นการวางแผนอย่างเดียว ในเกมอะนะไม่ต้องวางแผนในเกมอย่างเดียว แต่ว่ามันต้องมาวางแผนข้างนอกด้วย เช่นทีมที่เราจะใช้ลงวางแผนทั้งเรื่องของทรัพยากรที่เรามีก็คือดวงที่เราใช้ในการเปิดกาชา ถ้าเราเปิดได้ของดี เปิดได้ของเทพ เราก็อาจจะจัดทีมได้ง่ายขึ้น หรือไม่ใช่แค่นั้น การจัดการต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมาดูที่พวกด่านต่างๆด้วยนะว่าด่านนี้เราควรใช้ตัวประเภทไหน หรือว่าเราควรจะเล่นทีมยังไงเพื่อให้ผ่านด่านนี้ได้ง่ายนะครับ ก็รูปแบบของเกมจะเป็นประมาณนั้น เผื่อใครมองภาพไม่ออกนะว่าเฮ้ย Turn Based Strategy เนี่ยเป็นเกมยังไง เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกัน แต่ว่าก่อนหน้านั้นขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ทุกคนก่อนนะ เพราะว่าเผื่อใครไม่ชอบภาษาอังกฤษนะครับ แต่ส่วนตัวผมใช้เป็นภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ <laughs> โทษทีนะครับ โอเค พอได้ภาษาไทยแล้วนะครับ เราเข้าไปดูกันในเกม เดี๋ยวผมให้ดูสั้นๆนะ ขอเป็นเกมเร็วๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เอาด่านง่ายๆหน่อย ดูแค่ mechanic ว่ารูปแบบการเล่นมันเป็นยังไง เนี่ยครับ ใครงงคำว่า turn based strategy หรือว่าการวางแผนเป็น
手加減しません。
turn ๆนะ ก็ประมาณนี้เลย มันก็จะมีตัว unit ให้เรา สี่ ตัว คือเราจัดมานะพวกนี้ก็จะมาจากการเปิดกาชาหรือว่าการทำ quest มันก็จะได้มาออกกิจกรรมด้วย เราก็จะได้ตัวมานะครับ แล้วก็เอามาเล่นได้ สี่ ตัวตอนหนึ่ง หนึ่งเกมหนึ่งครั้ง สมมุติผมวางไว้แบบนี้แล้วกัน เพราะว่ามันด่านไม่ได้ยากมากนะครับ เนี่ยข้างล่างก็จะเป็น skill ที่เราสามารถใช้ได้ แล้วก็เป็นตัวละครตัวละครของเราก็จะมีการเดินได้นะว่าจะเดินไปทางไหนยังไง
はい。うん、仕方ありません。あなたたはい。うん。
แต่ละตัวก็จะเดินไม่เหมือนกันเนี่ยตัวนี้จะเดินได้ไกล
もう、しょうがないな。
ตัวนี้จะเดินได้ใกล้นะครับ
うん、うん。
แต่ว่าสำหรับตัวที่เดินได้ใกล้
うん。
บางตัวก็จะเป็นแท้ง
今日のコンディション
อย่างตัวเนี้ย
は、はい、うん。
ผมมี skill tank ผมก็ใส่แท้งให้ได้
絶対防御。
ตัวนี้มี skill ยิงระยะไกล
何か用？
ผมก็ยิงนะครับ ผิดอัน อันนี้นะครับ
今だ。
เนี่ยสามารถยิงได้ ตัวนี้เป็นตัว sup นะน้องยูอิผมนะ
何？
เป็นตัว sup ก็เอามายืนหลังแท้งแล้วก็เสริม
何？うん。今シーズンの決算書、
เสริมแรงเหรอ ชื่อไทยนะครับเสริมแรงให้ตัวแท้งเรานะ
まじゃない。
เพื่อให้มันถึกหน่อย แล้วก็ตัวนี้เป็นมิโอะนะครับ
あなたたちの戦闘力。
มิโอะคือตัวที่ผมชอบที่สุดเพราะว่าเป็นตัว
襲撃ですか？襲撃ですか？
อ่า tier สูงสุดที่ผมเปิดได้นะครับ ตัวเดียวด้วยสีทองนะ เพราะงั้นก็ต้องเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดนะครับ จำใจจำใจชอบที่สุด <laughs> ไม่หรอก ผมก็ชอบตัวนี้นะ ผมชอบสไตล์การใช้ดาบของมันนะ ผมชอบตัวเป็นดาบดาบอะ ตัวนี้ก็เท่ดี เนี่ยครับ ตัวมิโอก็จะมี skill flash โดดไปข้างหลังมอนฟึบแล้วก็ฟัน เราก็จะเดินต่อได้นะ หลังจากใช้ skill แล้ว แต่ว่าตอนเล่นเนี่ยเราสามารถเดินได้แค่ครั้งเดียวนะครับ คือตัวละครหนึ่งตัวเนี่ยสามารถเดินได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่าใช้ skill สามารถใช้ได้ไม่จำกัด แต่ skill ในทุกตัวสามารถใช้ได้แค่ตามที่มันเขียนอยู่ข้างล่างซ้ายล่างเห็นไหมตรงนี้นะครับ มันจะ ให้เราใช้สาม สามใบต่อ turn อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะใช้ยังไง บางคนอาจจะใช้เป็น skill ของ sup หมดเลย บางคนจะใช้ skill ของ damage หมดเลย ก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่การวางแผน แน่นอนมันเป็นเกมวางแผนอะ ก็อยู่ที่การวางแผนของเรานะ เนี่ย อันเนี้ยจบละ ประมาณนี้ง่ายๆครับ turn based strategy
お疲れ様。
ข้อสองที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องของเนื้อเรื่องในเกมนะ คือด้วยความที่เกมนี้มันเป็นเกม turn based แล้วก็มีระบบ auto ด้วยนะ อ๋อ ผมลืมให้ดูนะตะกี้ในเกมมันมีระบบ auto ด้วย มันจะอยู่ด้านขวา เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูอีกรอบก็ได้ เนี่ยครับ ระบบ auto ของเกมมันก็จะเป็นให้เรากดอัตโนมัติปุ๊บ แล้วเกมมันจะเล่นให้เลยนะครับ ถ้าอันนี้เอาไว้เล่นตอนแบบด่านง่ายๆ ที่เราชนะมอนอยู่แล้ว หรือเราคิดว่าเอ้ยเราชนะอยู่แล้ว ไม่มีทางที่จะแพ้ เราก็กด auto ไปเลย อัตโนมัติไปเลยนะ ให้มันเล่น คือสิ่งที่จะบอกก็คือถึงแม้เกมมันจะมีระบบ auto แล้วก็เป็นเกม turn based หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่มีเนื้อเรื่องหรือว่าเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเขาวางโลกมาค่อนข้างดีนะ คือตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมาเล่นตรงนี้นะครับ ก็คือตรงเนื้อเรื่องหลัก พอเราเข้าไปเล่นปุ๊บมันก็จะมี chapter หรือว่าเป็นบทต่างๆนะ มีบทนำบทไปเรื่อยๆนะ บทที่หนึ่งบทที่สองไปเรื่อยๆ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามีเจ็ดบทหรือเปล่าหรือมีมากกว่านี้นะ เพราะผมยังเล่นไม่ถึงนะครับ ตัวไม่ถึง ก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามันก็จะมีเนื้อเรื่อง และในเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็จะได้เจอกับพวก unit หรือว่าตัวละครต่างๆนะครับ ที่ทั้งมีในกาชาแล้วก็บางตัวไม่มีนะ อันนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบผูกพันหรือว่ารู้จักตัวละครมากขึ้นนะครับ ก็นั่นแหละสำหรับใครที่ชอบเนื้อเรื่องก็น่าจะอินกับเนื้อเรื่องได้ง่ายจากการเล่นแล้วก็เฮ้ยไปเปิดกาชาเจอตัวละครที่เราเคยเจอในเนื้อเรื่อง พอเราพูดถึงเนื้อเรื่องแล้วนะ ข้อที่สามที่น่ารู้จักก็คือเรื่องของโลกแล้วก็ตัวละครนะในในเกมนี้นะครับ คือไม่ได้หมายถึงว่าตัวละครมันใช้ skill อะไรอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมหมายถึงเรื่องของ setup ของโลกใบนี้ของเกม KingSense นะครับ คือตัวเกม KingSense เนี่ยมันมี setup ของโลกเป็นโลกยุคอนาคตอนาคตหน่อยนะครับ เพราะงั้นตอนเล่นเนี่ยเราก็จะเห็นตัวละครที่เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ ตอนเล่นเราก็จะเห็นตัวละครที่แบบดูเป็นอนาคตดูเป็นเว่อร์ๆหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ใครที่ชอบความแบบเยอะๆความหุ่นยนต์หุ่นยนต์นิดๆอะไรเงี้ยน่าจะชอบกัน แล้วก็ อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดสำหรับเรื่องของตัวละครนะ ก็คือเกมนี้นะครับ จะมีตัวละครสาวน้อยค่อนข้างเยอะ เยอะมากด้วยนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างเยอะ คือถามว่ามันมีตัวละครแบบผู้ชายไหมก็มีแหละ แต่ถ้าเทียบสัดส่วนแล้วอะตัวละครผู้หญิงจะค่อนข้างเยอะกว่า เพราะงั้นผมเลยคิดว่าสำหรับใครที่เป็นสายตัวละครสาวน้อยอะคือชอบเล่นตัวละครสาวน้อยอยู่แล้วเนี่ย เข้ามาเล่นเกมนี้อย่างน้อยน่าจะมีตัวละครสักตัวหนึ่งที่เป็น character หรือว่าเป็นตัวละครที่เราชอบเป็นสเปคของเราอะไรประมาณนั้นอะผมคิดว่าน่าจะมี บวกกับด้วยความที่ setup ของเกมมันเป็นโลกยุคอนาคตแบบที่ผมบอกเนาะใครที่ชอบแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยน่าจะมีตัวละครที่ชอบเยอะขึ้นนะทำให้เราเสียเงินหรือว่าเปิดกาชาเยอะขึ้นก็เป็นไปได้ โอเคมาข้อที่สี่แบบเร็วๆเลยนะข้อที่สี่เนี่ยอาจจะเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นเรื่องในระดับเทคนิคนิดหน่อย ก็คือตัวเกมเนี่ยนอกจากระบบกาชาอย่างที่ผมพูดเกริ่นๆไปในข้อหนึ่งนะครับคือการที่เราเล่นเนี่ยเราต้องปรับตัวเข้ากับด่านด่านนั้นด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเกมแนว strategy ใช่ไหมการวางแผนนะครับวางแผนเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าด่านแต่ละด่านมันมีรูปแบบยังไง เราควรจะใช้ตัวละครตัวไหนเพื่อลงไปสู้ในด่านนั้นนะครับยิ่งในพวกแบบดันสูงๆหรือด่านสูงๆเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาด่านก่อน เช่นในเกมนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการแพ้ธาตุชนะธาตุด้วยนะครับ เช่นแบบธาตุไฟ แพ้ธาตุน้ำอะไรเงี้ย แล้วมอนในดันต่างๆเนี่ยบางดันมันก็จะมีแต่มอนธาตุไฟไปเลย เราอาจจะต้องเอาตัวธาตุน้ำลงไปสู้ หรือว่าถ้าเรามีแต่ตัวธาตุน้ำเราต้องทำยังไงเพื่อจะชนะธาตุที่เราแพ้ คือมันต้องมีการคิดที่มากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นมันก็ยังมีเรื่องของพวกพื้นด้วย พื้นมันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ บางอันก็จะทำให้มอนติดสถานะ ตัวเราที่ไปยืนติดสถานะที่แย่ลงหรือว่าดีขึ้น มีพวกกล่องมีพวกอะไรนะครับ เดี๋ยวไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมพาไปดูในเกมดีกว่า เช่นด่านนี้ อันนี้มันจะเป็นด่านที่จะมีตัวพื้นนะครับ เป็นแบบเหมือน puzzle อ่ะ อาจจะไม่ได้สู้มอน ก็คือบางครั้งบางด่านเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องฆ่ามอนให้หมดก็ได้
怒らせたからには私に叩き潰される覚悟はできてるよね。
เราต้องทำตามเป้าหมายของด่านนั้นๆนะครับ เช่นด่านเนี้ยมันคือแค่ตัวละครเราอะไปให้ถึงตรงตรงที่หมายก็พอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องฆ่ามอนให้หมด อย่างอันเนี้ยมันบอกว่าให้ถึงที่หมายภายในหนึ่งรอบ จริงๆแล้วในเกมนี้มันจะมีตัวแจกฟรีตัวหนึ่งนะครับที่สามารถใช้ skill แล้วมันจะว้าไปจุดจุดหนึ่งได้ แล้วมันจะผ่านด่านนี้ง่ายมากนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้เอามาแบบผม เช่นตาเนี้ยผมไม่ได้เอามา ผมก็จริงๆสามารถผ่านได้นะ เดี๋ยวผ่านให้ดูนะครับ เนี่ย คือเกมมันจะไม่ใช่เกมที่เราจะสามารถใช้พลังของ unit หรือว่าพลังของตัวละครผ่านได้อย่างเดียวนะครับ ถามว่าได้ไหมมันก็มีบางด่านแหละที่แบบโอเค ไม่ว่าเราจะแพ้ทางขนาดไหน เราใช้พลังของตัวละครชนเข้าไป เราก็สามารถผ่านได้ แต่ว่าบางด่านเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถทำเป้าหมายหรือว่าทำเขาเรียกอะไรดาวได้ครบอะเพราะทุกด่านมันจะมีดาวสองดาวใช่ไหมให้เราทำนะครับ ถ้าเราทำได้สองอันเราก็จะได้รางวัลที่เยอะ แต่ถ้าเราใช้แบบตัวละครพลังอย่างเดียวยัดๆเข้าไปเนี่ย บางทีมันอาจจะทำดาวได้ไม่ครบ แล้วเราก็จะได้รางวัลไม่ไม่ครบนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังด้วย อ่ะ เช่นด่านนี้มันให้เราทำอย่างเดียวก็คือเราไปถึงจุดหมายใช่ไหมไม่ต้องฆ่ามอนก็ได้ แต่ว่ายังไงเราต้องฆ่ามอนตัวบนนะ เพราะว่ามอนตัวบนเนี่ยมันขวางทางสองตัวนี้อยู่ใช่ไหม แต่ว่าผมต้องเอาตัวละครของผมไปกันไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะ ถ้าสมมติว่าตัวละครของผม เอ่อ เดินยังไงดีอะ
はい。
เอางี้แล้วกัน ถ้าสมมติตัวละครของผมมัน
しか
他に何かある？
ให้ให้มอนเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า ไอ้ตรงขวาบนนะครับ เห็นปะที่มันเป็นแดงๆอ่ะ อันนั้นมันคือจุดที่ถ้าเราไปยืน ถ้าตัวละครเราไปยืนแล้ว
装備システム稼働。そこです。
มันจะหายไปเลยแล้วมันจะตาย เห็นไหมครับ เพราะงั้นเราจะไม่สามารถลงไปตรงนั้นได้
ごめんなさい。今ロガへのプレゼントを選んでたの。
สิ่งที่เราต้องทำคือ ผมขอ reset ก่อนนะ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ reset ด่านนะครับ reset ด่านก่อน เราต้องเอาตัวละครของเราไปกันข้างหลังก่อน
たまには体を動かさないとね。
อย่างที่บอกถ้าเราเอาตัวละครฟรีมาเราก็จะสามารถผ่านได้ง่ายๆนะครับ แต่นี่คือผมไม่ได้เอามา ก็เลยต้องวุ่นวายนิดนึง เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำคือแบบนี้ เราฆ่าตัวนี้ก่อน ฆ่าตัวนี้ทิ้ง เอาตัวละครของเรามาปิด
他に何かある？
เนี่ยครับเอามาปิดไอ้ตรงนั้น แล้วเราตัวนี้ไปปุ๊บ
あなたたちの戦闘、あなたの基地、
แล้วมันก็จะเสร็จเลยเห็นปะ
本当に勝利するなんて
แบบเนี้ยประมาณนั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นที่ไม่ได้ใช้แค่พลังอย่างเดียว
敵の罠じゃないですよね。
แต่ว่าต้องใช้ เขาเรียกอะไรอะการแก้ปัญหา การแก้ puzzle ด้วย โอเค อย่างสุดท้ายนะ ข้อที่ห้าที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือระบบกาชา แน่นอนคือเกมเนี้ยมันเป็นเกมกาชาใช่ไหม เราก็ควรจะรู้จักระบบมันไว้ก่อนนะ เพราะว่าต้องบอกตรงๆว่ากาชาเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆในเกม เพราะว่ามันจะทำให้เรามีตัวละครไปผ่านด่านนะครับ ยิ่งเรามีตัวละครเยอะ เรายิ่งมีทรัพยากรเยอะใช่ไหม มันทำให้การลงด่านต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีตัวเลือก เผื่อแบบด่านนี้เจอธาตุนี้ เราอาจจะต้องเอาตัวละครธาตุที่ชนะธาตุนั้นไปอะไรเงี้ย ถ้าเรามีตัวน้อยอาจจะทำได้ยาก ระบบกาชาของเกมนี้ก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรครับ เป็นระบบกาชาที่คนเล่นเกมแนวกาชาน่าจะเข้าใจง่ายมากๆ ก็คืออันเนี้ยในหน้านี้มันจะมีอยู่สี่อัน กาชามิตรภาพ กาชาจำกัดอะไรเงี้ย กาชากิจกรรม กาชาทั่วไป แต่ว่าเท่าที่ผมเล่นมานะ สิ่งที่ได้ใช้จริงๆคือสองอันแรก คือกาชาทั่วไปหรือว่าธรรมดานะครับ กับกาชากิจกรรม หรือว่าอีเวนต์ สำหรับกาชาทั้งสองอันนี้นะ ก็จะมีเขียนบอกโอกาสแบบทั่วไปเลยนะ ว่าเออเนี่ย โอกาสที่เราจะได้แต่ละตัวมันกี่เปอร์เซ็นต์ ใครอยากได้ตัวไหนก็ลองมาเล็งๆดูนะ แล้วก็เปิดหาดู กาชากิจกรรมก็จะมีเหมือนกัน โอกาสการออกเนี่ย มันก็จะมีกาชาตัวไหนบ้าง มีตัวละครตัวไหนบ้างนะครับ ทั้ง เอ็ม อาร์ ทั้ง ยู อาร์ นะ แล้วก็จะมีตัวสะสมโอกาสที่ถ้าเราเปิดถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว แล้วเรายังไม่ได้ตัว เอ็ม อาร์ เนี่ย หรือว่าตัวสีทอง ถ้าเรายังไม่ได้ตัวสีทองเนี่ย มันจะเพิ่มโอกาสนะครับ เช่นอันเนี้ยผมเปิดไป ห้าสิบสี่ อันละ และผมยังไม่ได้ตัวทอง หลังจากนี้ทุกๆโลทุกๆครั้งที่ผมเปิดเนี่ย มันจะเพิ่มโอกาสการได้ เอ็ม อาร์ ของผมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เช่นตอนเนี้ยผมมีโอกาสได้ เอ็ม อาร์ อยู่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าผมยังเปิดไม่ได้อีก มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆ โอเค กลัวไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูดีกว่า ก็จริงๆแล้วผมคิดจะมาเปิดอยู่แล้วแหละ เพราะว่าดองเพชรไว้นะครับ ดองไว้ หมื่นสี่พัน เลย ได้จากพวกกิจกรรมกิจกรรมมาด้วยนะครับ วันนี้ก็น่าจะเปิดทั้งอีเวนต์แล้วก็เปิดทั่วไปนะครับ จริงๆผมอ่ะไม่ได้อยากได้ตัวอีเวนต์เท่าไหร่เลย ไอตัวโลกะเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบสไตล์มันนะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่เก่งแหละ ดูแล้วเก่งนะครับ แค่ไม่ได้ชอบ แต่เปิดมาเยอะละ เดี๋ยวเปิดให้ได้สักครั้งหนึ่งแล้วกัน โอเคไป เปิดทีละสิบอันนะครับ เนี่ยพอเปิดมาปุ๊บมันก็เป็นกาชาทั่วไปนะครับ เราก็จะ ชินอยู่ละ คุ้นชินอยู่ละสำหรับใครที่เล่นกาชา ผมขอกด skip แล้วกันนะ เพราะผมไม่อยากให้คลิปนี้ยาวเกินไปนะครับ ผมยังไม่ได้ เอ็ม อาร์ นี่ผมเกิน rate มา ห้าสิบ มีผมมีโอกาสออก สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสออก เอ็ม อาร์ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์นะ อาวุธอุปกรณ์ น่าเสียดายที่ในคลิปนี้น่าจะไม่มีเวลาพูดนะครับ เดี๋ยวผมพูด สั้นๆให้ก็ได้ว่ายังไงหลังจากเปิดตัวกาชานะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดรัวๆให้ได้ของก่อน ปึ๊บ ขอร้องละ เอ็ม อาร์ เอ้ยมาแล้วหุ้ย เอ็ม อาร์ สองอัน เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ แต่ผมมีอันนี้แล้วนะ ไอ้มันฝรั่งไซเบอร์เนี่ย อันนี้มันเป็นอุปกรณ์นะครับ หรือว่าเป็นอาวุธ เป็นอาวุธที่เอาไว้ใส่ตัวละคร ตัวนี้ก็เป็นโลกะ เป็น เอ็ม อาร์ หน้าตู้นะครับ ถือว่าดวงเราดีนะ ได้หน้าตู้มานะครับ แล้วก็สองอันนี้ โอ้ ได้ โมคุชิ โมคุชิฮิด้วย พูดอ่านไม่ออก โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ขอไปเปิดอันนี้แล้วกัน จริงๆมันจะมีตัวหนึ่งที่ผมอยากได้นะ ก็คือตัว K นะครับ K เนี่ยเป็นตัวที่ดีมาก เอ อี ใหญ่นะ แต่ว่า เหมือนจะออกยากเหมือนกัน บางคนไปรีโรหาหรืออะไรก็มีเหมือนกันนะครับ เปิดเล่นๆแล้วกันในนี้เปิดเล่นๆ เฮ้ย มาอีกแล้ว แต่ว่าเป็น <laughs> เป็นมันฝรั่งอีกแล้วอะโอเค ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ได้ เอ็ม อาร์ นะ ถือว่าดวงดีมากเลยนะ โอเค ผมขอเหลือไว้ แปดพันเจ็ดร้อย เพชรแล้วกันนะ ไม่อยากเปิดหมด เสียดายนะ เสียดายเพชร โอเค เรามาดูสิ่งที่เราได้ตะกี้ แล้วก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังด้วยว่าไออุปกรณ์นี่คือยังไงนะ ก็ตะกี้เราได้เป็นโลกะเนาะ โลกะ โลกะก็จะเป็นโลลีนะครับ เป็นแนวหน้า แนวหน้าก็จะเป็นสาย damage สไตล์ damage จะเหมือนมิโอะ น้องมิโอะของผมนะ เป็นแนวหน้าเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าจะมาแย่งตำแหน่งกันหรือเปล่า ต้องลองเล่นดูนะ ก็สำหรับตัวละครนะครับ ในเกมเราก็จะสามารถมา เนี่ย มาอัพเวลได้นะครับ ต้องอัพ ไม่ใช่อัพได้ ต้องอัพนะครับ เพราะว่ายิ่งอัพเวลเยอะตัวละครมันยิ่งเก่ง เนี่ย กดอัพเวล อัพทั้งหมดไปเลยนะ
完全体に
อัพทั้งหมดปุ๊บ
また一歩完全体に
ผมก็จะมีตัวละครเวลสิบสี่นะ พวกของอัพเวลมันก็จะได้จากดันต่างๆ
また一歩
รายวันแล้วก็พวกกิจกรรม
近づけた。
พวกด่าน เขาเรียกอะไร เนื้อเรื่องก็จะให้มาบ้างนะครับ ส่วนมากจะได้จากกิจกรรม แล้วก็ดันรายวันมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พอเราอัพตัวละครแล้วมันก็จะมีเรื่องของอาวุธด้วยนะ อาวุธที่เราจะต้องเอาไปใส่ให้ตัวละครนะครับ เช่นอันเนี้ย อันนี้ผมได้มามันฝรั่งไซเบอร์เนี่ย มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ถ้าตัวที่เราใส่โดนตีนะครับ เมื่อถูกโจมตีจะได้เสริมแรง เสริมแรงก็จะเป็น buff buff หนึ่งนะครับ ที่ผมใช้ไปตอนเล่นนั่นแหละ ไออุปกรณ์อื่นๆ หรือว่าอาวุธอื่นๆ ก็จะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันนะ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธ เอ็ม อาร์ ต่างๆที่ผมมี แล้วก็ตะกี้ที่เปิดได้มันฝรั่งมาสองอันนะ เปิดได้สองอัน บางคนก็อาจจะเอาไปใช้หลายตัวได้ แต่ผมคิดว่าของแท้งมันไม่ได้ใช้เยอะอะน่าจะเอาไปอัพนะครับ น่าจะเอาไปอัพ เราสามารถอัพได้นะ เนี่ยเกียร์นะครับ สามารถอัพของที่เรามีอยู่ได้ด้วยของที่เรามี หมายถึงแบบงงไหม ถ้าเรามีอยู่แล้วเราเปิดได้มาซ้ำ เราสามารถเอามาอัพได้ หรือจะใช้แยกกันก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่คิดว่ามันฝรั่งเนี่ยมันเป็นของแท้งแล้วแท้งเราไม่ได้ใช้เยอะอยู่แล้วอะคิดว่าน่าจะเอามาอัพ โอ้โห อัพได้เยอะเลย อัพเอา เอ็ม อาร์ มาอัพนี่คือแบบเจ็บใจเหมือนกันนะ โอเค อัพไปเลยนะ ไป เนี่ยเราสามารถอัพได้นะ ทั้งอุปกรณ์ อ๋อ ตัวละครก็อัพได้นะ เดี๋ยวอัพตัวละครให้ดูแล้วกัน เนี่ยครับ เป็นขั้นสาม มันเต็มหกขั้นนะ อันนี้เป็นขั้นสามละ แล้วก็พออัพ อ๋อ เลเวลมันก็จะไปตันที่เลเวลหกสิบด้วย ตอนแรกมันตันเลเวลห้าสิบ แล้วก็อัพหนึ่งขั้น ตันเพิ่มขึ้นมาห้าเวลนะ เป็นห้าห้า แล้วก็เป็นหกสิบนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำให้มันเป็นเวลหกสิบเลยแล้วกัน นี่ โอ้โคตรเท่บอกเลย อย่างแรง ตัวละครก็อัพเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เหมือนกันเลย เช่นตัวนี้มันเป็นตัวหน้าตู้ อีกตัวหนึ่งนะ เป็นตัว ยู อาร์ หน้าตู้ ผมได้มาเยอะมากเลย เอามาอัพกันนิดนึงนะครับ
またレベルアップできました。
น่าจะได้สี่ดาวเลยมั้งเนี่ย เพราะขึ้นดาวสี่มันใช้ยี่สิบอันนะครับ อ๋อเนี่ยพอดีเลยครับ ได้สี่ดาว
またレベルアップできました。
อันนี้ก็เอามาอัพได้แต่คงไม่นะ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับ ห้า สิ่งที่คนเล่นใหม่น่ารู้นะครับในเกม KingSense อาจจะรวบรัดนิดนึงก็ขอโทษทีนะครับ ผมไม่อยากให้คลิปนี้ยาวด้วยแหละ แต่ว่าคิดว่าน่าจะครอบคลุมเนื้อหานะ ทุกคนน่าจะเข้าใจกันนะครับ ใครไม่เข้าใจอะไรก็พิมพ์ถามข้างล่างได้เลยนะ ใครสนใจเกม KingSense ก็ลองโหลดมาได้นะครับ ทั้ง iOS ทั้ง Android นะ สามารถโหลดมาได้เลย อ๋อ แล้วก็ตรงนี้พวกโค้ดต่างๆ ถ้าใครไปได้โค้ดมานะ ก็เอามาแลกตรงนี้ได้ เผื่อไว้ ผมเหมือนผมกดโค้ดไปเหมือนกันมั้ง แต่หาไม่เจอแล้วเหมือนกันนะครับ ช่วงแรกๆที่ผมเล่นมันมีคนที่เขาแชร์กันในเฟซอะไรเงี้ย พวกโค้ดผมก็เลยไปก๊อปมาลงนะครับ ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนละ ถ้าใครที่มีโค้ดก็เอามาใส่ตรงนี้ได้ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก่อนจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็รักษาตัวด้วย ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สนุกกับเกม KingSense นะครับ บ๊ายบาย